การเติบโตฝ่ายวิญญาณคือกระบวนการแทนที่คำโกหก ด้วยความจริง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักความจริง การพูดเกินจริงคือการโกหก และนี่คือตัวบ่งบอกว่าเหล่าผู้เชื่อคนไหนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือยังเป็นเด็กอยู่ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ คุณก็ต้องเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยพระวจนะคำของพระองค์ พระคัมภีร์ไม่ได้เป็นแค่หนังสือที่แนะนำหลักข้อเชื่อ พระวจนะของพระเจ้าให้ชีวิตสร้างความเชื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้มารซาตานและสมุนของมันกลัวทำให้เกิดการอัศจรรย์เยอะแยะมากมาย รักษาบาดแผล สร้างลักษณะนิสัย เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ มอบความยินดี ชนะความยากลำบาก พิชิตการทดลอง จุดประกายความหวัง ปลดปล่อยฤทธิเดชชำระความคิดของเราให้บริสุทธิ์ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมา และรับประกันอนาคตของเราชั่วนิรันดร์กัน พวกเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากพระวจนะคำของพระเจ้า อย่ามองข้ามคุณค่าของพระคัมภีร์ คุณควรถือว่าพระคัมภีร์และพระวจนะคำของพระองค์สำคัญต่อชีวิตของคุณพอๆกับอาหารที่คุณกินไปทุกๆวัน พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นอาหารที่จะบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ ให้เติบใหญ่เติบโตแข็งแรงแข็งแกร่ง และผลิดอกออกผล เพื่อทำให้วัตถุประสงค์ของคุณนั้นสำเร็จครบถ้วน พระคัมภีร์ต้องเป็นความเห็นอันดับแรกในชีวิตของคุณ และเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของคุณ ฉะนั้นในวันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ว่าคุณจะทำให้พระวจนะคำเป็นจริงในชีวิตของคุณ หรือเปล่า ถ้าคุณต้องการองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงทำงานร่วมกับคุณ แล้วคุณจะมีชีวิตดั่งองค์พระเยซูคริสต์อาเมน